สำหรับใครที่รอทุเรียนชะนีเนาะ ก็วันนี้ก็จะมีทุเรียนชะนี ลูกสวยๆเนาะ ประมาณ2โล3โล2โล3โล ลูกสวยๆ2โล3โล ก็มาแบ่งให้โลละ80 บาท สำหรับใครที่ซื้อ10กิโล10กิโลนะ จะแถมให้1โลโลละ80 บาทนะ ก็บวกค่าส่ง90เหมือนเดิมเนาะสำหรับใครที่สนใจทุเรียนพันธุ์ชะนี ก็เนื้อชะนีเขาจะออก เนื้อนี้เนาะเป็นชะนีไข่ ก็ชะนีไข่นะ ก็สำหรับใครที่ซื้อ 10 โลจะแถม1กิโล โลละ80 บาทถ้าใครชอบชะนี ลูกประมาณนี้2โลกว่า3โลกว่า ก็ทักมาเนาะว่าจะเอากี่โลกี่โลสำหรับใครที่สนใจนะครับ